องค์หญิง
โรงพยาบาลเต๋อตาเซี่ยงไฮ้ องค์หญิงหมิงเวยประสบอุบัติเหตุตกจากหลังม้าขณะถ่ายละคร
โอ้ยไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างอะ ตอนส่งเข้าไปข้างในสลบกันทั้งคู่เลย นี่ครั้งที่สองที่ถิงโจบาดเจ็บในช่วงนี้
ร้อนใจไปก็เท่านั้น
โอ้ย
นานขนาดนี้คงใกล้ออกมาแล้วล่ะ เป็นไงคะ
คุณหมอ
เป็นไงบ้างครับ
คุณผู้หญิงค่อนข้างโอเคครับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่คุณผู้ชายที่มาด้วยกันอาการค่อนข้างหนักครับสมองมีการกระทบกระเทือนและแผลภายนอกเหมือนว่าในช่วงวิกฤตเขาพยายามปกป้องคุณผู้หญิงมากครับ
คุณหมอครับสมองถิงโจจะเป็นอะไรมากไหมครับอาการจะหนักกว่าเดิมไหมหรือว่ากลับกันความทรงจำของเขาเองจะกลับมาหรือเปล่า
ในตอนนี้ยังพูดได้ยากครับคนไข้ฟื้นแล้วถึงจะรู้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่
หมิงเวยฟื้นแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม เราตกใจหมดเลย
นี่พี่นั่งทำไมอ่ะพี่ต้องพักผ่อนนะ
ค่อยๆช้าๆ
ราชครูล่ะเขาเป็นยังไงบ้างเขาอยู่ที่ไหน
ไม่เป็นไรเสี่ยวเจ้าอยู่เป็นเพื่อนวางใจเธอ
ตอนนั้น
องค์หญิง
เขาโอบฉันไว้
iQIYI。